สวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับรายการมามังกี้ Channel อันนี้ผมเล่นเครื่องใหม่นะ ฮะก็จะไม่มี skin ผมนั่นเอง ก็วันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ P L E T C เดี๋ยวทิ้งพอร์ตไว้ด้านล่างนะครับก็มีแค่สองมินิเกมนั่นแหละ อ่ะมา โอเค เตรียมเล่นกันเลย อะชุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าเขายังไม่ได้แดกกูหรอก ชึบมาแล้วอุ้ยพี่เป๊ปพงตัวปลอมแน่นอนกูรู้เลยอุ้ยเสียหาย พี่เวฟสวัสดีพี่เวฟสวัสดีสวัสดีสวัสดี เจ็ดแค่พี่เวฟตัวปลอมโคตรดีใจเลยกูเคยเจอพี่เวฟตัวจริงไอ้สัตว์ มีคอมเว้ยแต่กูไม่อัดในคอมหรอก ไปต่อนะฮะ โอ้ยมันตกไปแล้ว เป็ด เป็ด จิตเป็ดคนไทยตก เราจะไปฆ่าคนไทยกันนะ กูเป็นคนไทย เป็นคนไทย เป็นคนไทย
ทำไมไม่ใส่เสื้อต่อ
ไงไงไง เปิดชอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก
แม่ว่าอย่าบอกเอาขยะลงไปทิ้งทีไรแม่ก็ลืม ลงไปอ่ะมันหนักนะแม่ถือไปวันนั้นจนแขนแม่จะขาด
ลาก่อย
สุดท้ายหนูก็ต้องไปทิ้งเองอยู่ดีแหละ
โอ
ต่อเปิ้ดแอร์แม่เปิดแอร์
หาได้หมดไม่เชื่อเหรอ
ต่อทำไมไม่ใส่เสื้อ
อ๋อหาเสื้อไม่เจออะ ดำเป็นดินสอขนาดอีอี อีอี
เอาไป
โอ้โห เวียบเวียบคง จอกกระจอก นี่ต้องเจอข้าคนไหนชุบชุบ กระจอกปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีพี่เวฟ กูจะไปฆ่ามึงไอ้เวฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาชับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว
ชับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูจะมาสานต่อจากพี่เวฟอ้า ไอ้ห่า
อะไรเนี่ยหนึ่งอะไรนะ
เอ้าไง
สิบบวกหนึ่งอ่ะลูก
ช่วยกูด้วย
หนูเล่นน้ำในคลองเสร็จแล้วไง นี่ไง เอาทำไมไม่ หนูอะไรอ่ะ
เปิดแอร์ดิไอ้ต่อ
น้ำอยู่ไหนทำไมหนูเล่นแล้วเนี่ยมันทำไมในคลองเลย คลองไม่เขียน ก็แม่บอกว่าหนูเล่นน้ำในคลองเก็บหนูออกมานะยางลบ
เอเว็บ เออเออ
เขียนน้ำก่อนดิเขียนเล่นในคลองได้ไงหนูไม่มีน้ำอ่ะ
ไอ้สัส
หนูเล่นในคลองได้ไง
ไอ้เว็บเว็บ
เล่นในคลองเล่นน้ำที่ดินสิ
โจ้ย ต่อย เล่นสักสองสามตา
เกมอนโลเกมอน
ขอชนะตาหนึ่งแล้วกัน
เล่นน้ำน้ำก่อนน้ำ
ชนะที่เลิกเล่นเลย
งอหนูมึงเห็นไหมน้ำเนี่ยน้ำนี่
เล็กเหรอ เล็กเหรอ เอาเล็กเหรอเออ เอชช็อต
เวลา
ฮ่าฮ่าฮ่า คนดีส้นตีนแดง
สนใจในคลอง ในคลองเมื่อกี้เนาะไอ้ม้วน
จบ จบเฮ้ยเฮ้ย
อะไรไม่ม้วนมาตอบสิใส่หัวเอาได้ล่ะ
จบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งอหนู
มีชุดแค่นี้เอง ไม่มี อาวุธซะด้วย
นี่แล้วก็บอกคอควาย
บอกว่าเปิดแอร์
โอ้ ยไม่มีรีโมท
มึงหาดิ
ออ่างองู
ขี้เกียจหา
หา
กูไปเบิ้งโซนกัน
ฟบ
คนบ่ายของจีเงียบกะเครียดคนบ่ายของห้องห้อนกะเครียดว่าของปัญญาอ่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บแอบแอบแอบ แอบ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 
ไปบอกให้นางนอนฟังว่าแม่เป็นอาจารย์
แอบตรงไหนวะ
กินหวย ในคลองยาง รอเลี้ยง เอาเอามันจะสนใจไหมเนี่ย
โอ้โอ้
เออ
โอ้โหเกิดศึกนัก
เป็นอย่างแล้วคอยเปิดไว้เบิดมือเบิดเว้นสิระเบิดตายอยู่นั่น
ชอบ
มึงก็มีความสุขแท้
บอกหนูยายบอกพี่ต่อเปล่า ว่าพี่ต่อเปิดแอร์ อี
พอแม่ มันคือมีความสุข